หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกายังไม่มีรถไฟความเร็วสูงนะคะ ซึ่งรัฐบางรัฐหรือว่าเมืองใหญ่ๆหลายแห่งเนี่ยก็อยู่ห่างกันมาก การใช้บริการสายการบินจึงเหมาะสมมากกว่า อย่างลาสเวกัส ซานฟรานซิสโก ไม่ไกลกันมาก หรือจากลอสแอนเจลิสประมาณ สี่ร้อย ไมล์นะคะ แล้วก็ผู้คนก็สัญจรเยอะมากในแต่ละวัน รถไฟความเร็วสูงก็อาจจะสะดวกแล้วก็ขนถ่ายผู้โดยสารได้มากกว่าเครื่องบินต่อวันค่ะ และบางรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ การโดยสารค่าเครื่องบินก็อาจจะถูกกว่ารถไฟความเร็วสูงค่ะ ค่าโดยสารระยะไกลอาจจะใช่นะคะ แต่ว่ารถไฟความเร็วสูงระหว่างเมืองก็มีข้อได้เปรียบหลายอย่างค่ะ เช่นการวิ่งเข้าตัวเมืองเลย โดยไม่ต้องเสียเงินค่าต่อแท็กซี่จากสนามบินเข้าเมืองนะคะ ส่วนใหญ่รถไฟก็จะวิ่งตรงเวลา แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเช็คอิน ที่นั่งก็กว้างขวางนั่งสบายกว่า ใช้ไฟฟ้าขับเคลื่อนก่อมลพิษน้อยกว่านะคะ มันก็มีข้อดีหลายอย่างที่เปรียบเทียบกับการนั่งเครื่องบินนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้เปิดเผยแผนรถไฟความเร็วสูงสายแรกประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ โจไบเดนเองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่รักการนั่งรถไฟมากนะคะ จนเขาได้รับฉายาว่าโจแอมแทร็กนั่นเองค่ะ คนรักรถไฟอย่างประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ได้เปิดแผนฟื้นฟูเครือข่ายรถไฟสหรัฐอเมริกา งบประมาณกว่า แปดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ในการปฏิวัติระบบขนส่งทางรางของประเทศอีกครั้ง รวมถึงรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายแรกในประวัติศาสตร์ที่จะเชื่อมระหว่างลอสแอนเจลิสกับลาสเวกัสค่ะ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานนะคะว่ารถไฟสหรัฐเนี่ยมักจะล่าช้านานๆมาทีหรือบางครั้งก็ไม่มีเลย เพราะผู้คนไม่นิยมใช้นะคะ จะไปนิยมใช้รถยนต์ รถยนต์และก็เครื่องบินมากกว่า ซึ่งตามเวลาท้องถิ่นนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้เดินทางด้วยรถไฟเสมอนะคะ ระหว่างบ้านในเดลาแวร์กับกรุงวอชิงตันตั้งแต่สมัยที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ประกาศขณะเยือนลาสเวกัสว่าจะมีแผนการปรับปรุงรถไฟของรัฐบาลกลางค่ะ แผนดังกล่าวนะคะจะทำให้ระบบรถไฟสหรัฐกลับมารวดเร็ว ปลอดภัยมากที่สุด แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในโลกค่ะ โดยรัฐบาลโจไบเดนเองก็หวังว่ารถไฟความเร็วสูงจากเวกัสไปถึง แอล เอ จะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ลดการเดินทาง จากการเดินทาง ห้า ชั่วโมง เหลือ สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ ส่วนหนึ่งของแผนนี้ก็คือจะมีการเพิ่มผู้โดยสารรถไฟของสหรัฐเป็น สอง เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนยังย้ำอีกนะคะว่าจีนเนี่ยซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกก็ได้อวดอ้างว่าเขามีรถไฟเป็นของตนเองและวิ่งได้เร็วถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ โจไบเดนเองก็กล่าวว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ เขาก็ยังใช้โอกาสเหน็บแนมอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นคู่แข่งการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากพรรครีพับลิกันที่ไม่สามารถปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานสหรัฐให้ดียิ่งขึ้นได้ค่ะ พูดไกลๆก็เหมือนกับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนก็ปูทางการหาเสียงล่วงหน้าไว้แล้วนั่นเองนะคะ โครงการรถไฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่โจไบเดนผลักดันตั้งแต่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้ไม่นานค่ะ ด้วยการจัดสรรงบประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ปรับปรุงรถไฟโดยสารมากที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้ง Amtrak ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ Amtrak เนี่ยเป็นบริษัทกึ่งมหาชนก่อตั้งขึ้นเพื่อลดภาระการขนส่งสินค้าของรถโดยสาร ปัจจุบันเนี่ยวิ่งรถระหว่างเมืองทั่วประเทศค่ะ ลอร่าเมสันเองก็ได้เสริมว่านี่จะเป็นการแปลงโฉมรถไฟโดยสารสหรัฐอย่างแท้จริงนะคะ งบประมาณที่รัฐจัดสรรให้ก็จะใช้ทำรถไฟเส้นใหม่ พร้อมขยายเส้นทางที่มีอยู่เดิม เพิ่มบริการ ปรับปรุงสถานี และทำขบวนรถไฟให้ทันสมัยรวดเร็ว โดยเส้นทางระหว่างซานฟรานซิสโกและ แอล เอ กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการภายใต้งบประมาณราวๆ สามพัน ล้านดอลลาร์ พอๆกับเส้นทาง แอล เอ ไปลาสเวกัสนะคะ ส่วนเส้นทางระหว่างเมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา กับเมืองโมบาย รัฐอลาบามา มีกำหนดเปิดให้บริการอีกครั้งเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ หลังจากถูกเฮอริเคนแคทรีนาถล่มเสียหายค่ะ เส้นทางโครงกระดูกนะคะ จิมแมทธิว ประธานสมาคมรถไฟโดยสารสหรัฐ ก็กล่าวว่ารถไฟเนี่ยเคยมีบทบาทสำคัญในการขยายตัวทั่วฝั่งตะวันตกของสหรัฐในศตวรรษที่ สิบเก้า แต่ทุกวันนี้มันเป็นเหมือนโครงกระดูก บริการรถไฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐที่มีประชากรหนาแน่นค่อนข้างสม่ำเสมอ แต่เส้นทางข้ามประเทศจากภาคตะวันออกสู่ตะวันตกต้องใช้เวลา สองถึงสอง วันครึ่งในการเดินทาง โดยจะต้องไปเปลี่ยนรถในชิคาโก และถ้าคุณอยากได้ตู้นอนก็ต้องจองล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือน ขณะที่ลอร่าแมนสันนะคะ จาก Amtrak ก็ชี้ประเด็นว่านี่ไม่ใช่แค่การตั้งคำถามให้ซ่อมรางและทำขบวนใหม่ แต่ยังเป็นการเปลี่ยนวิธีเดินทางของผู้คน และวิธีนี้เราจะส่งเสริมให้คนเลิกใช้รถยนต์ เลิกใช้เครื่องบิน หันมานั่งรถไฟแทนค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะคะ ลอร่าแมนสัน ยืนกรานว่าบริบทปัจจุบันเอื้อต่อการเดินทางโดยรถไฟ ซึ่งเธอก็บอกว่าเรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงหลังจากเกิดโควิดนะคะ วิถีการเดินทางของผู้คนกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บางคนนั่งรถไฟเพราะห่วงใยสิ่งแวดล้อม ขณะที่หลายๆคนเลือกเดินทางโดยรถไฟเพราะความสงบ สะดวกสบาย หรือเหตุผลอื่นๆ เพื่อหาประสบการณ์ค่ะ ในแง่ความรู้สึกของผู้โดยสารอย่างอลันโบแบงชาวเมืองฟลอริดานะคะ ที่เข้ามาทำธุระในเมือง เอ เอฟ พี ก็ได้พูดคุยกับเขาณจุดพักคอยสถานีรถไฟยูเนียนในวอชิงตัน เขาได้กล่าวว่าตอนผมอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผมจะใช้รถไฟเสมอ แต่เมื่อคุณอยู่อยู่ลึกเข้าไปในแถบมิดเวสต์หรือภาคตะวันตกคุณก็ไม่มีตัวเลือกมากนัก สำหรับชุกเวเมกาชุกโอเคเกนะคะ ลูกค้าผู้ภักดีกับ Amtrak อีกหนึ่งรายระบุว่าการนั่งรถไฟไม่มีรถติด ผมมีความสุขที่ได้นั่งรถไฟ เพราะมันเป็นการผ่อนคลาย นับเป็นเหตุผลหนึ่งของการเดินทางในสหรัฐที่ดูเหมือนจะล้าหลังกว่าตัวเลือกอื่นๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการนั่งรถไฟ ทำไมถึงชอบนั่งรถไฟนะคะ มีเหตุผลอะไรบ้าง ส่วนตัวแอดมินก็คงเป็นเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เพราะว่ารถไฟก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ชอบนั่งรถไฟด้วยเหตุผลอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ หรือว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยค่ะ หรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเรา ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกันเสมอมา หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ